ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็จะมาเปิดราคาควายพิกัดบ้าน ฟังแดงตำบลฟังแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ครับพ่อสมบูรณ์มื้อนี้พ่อสมบูรณ์จะมาฝากพี่น้องเฮาตัวงามๆจักตัวครับเดี๋ยวเขาไปสอบถามพ่อสมบูรณ์กันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อแนะนำ ชื่อแนะนำบ้านนะครับ
ครับสวัสดีครับผมกับพ่อสมบูรณ์ น้ำ อยู่บ้านฟังแดงตำบลฟังแดง อำเภอนากลางหนองบัวลำภูครับ
ครับก็เอามาฝากพี่น้องคือเก่าเนาะ
ครับมื้อนี้ก็มาฝากพี่น้องกัน สองอันสามโคมกับสามแม่ม่านครับ
ครับสามโคมกับสามแม่ม่าน
ครับผม
ครับ บอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาเนี่ยพ่อ
เบอร์โทรก็065
065
01
01
01
01
505
505ครับ
ครับเบอร์เก้าครับ
มาเบิ่งมาชมเอาน้ำพอสมบูรณ์ครับ
ครับ
ราคาเกษตรกรบ่พ่อ
ราคาเกษตรกรครับ
ครับราคาเกษตรกรครับ เบิ่งแม่ลูกเนาะ
ครับผม
แม่ลูกครับแม่นี่เขาตั้งชื่อเพิ่นไปครับพ่อ
ชื่อว่าแม่คำคุ้นครับ
แม่คำคูณ
ครับ
แม่คำคูณนี่เพิ่นเป็นสายใดพ่อ
เพิ่นเป็นสายอัน พัฒนาล่ะครับ
สายพัฒนามาแล้วเนาะ
ครับผม
ครับความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูงเพิ่น133 34ครับ
133 34ประกันตำนี้เนาะ
รับประกันตำนี้ครับ
รับประกันตำนี้ครับ สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
เพิ่นผสมแล้วครับผสมกับเบิ่มพันล้านได้3 เดือนไปปลายแล้วครับ
ครับผสมกับเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับผม
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครับ
ครับเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ครับ
เบิ่งเลยครับ
ครับนี่ครับ กับ เบิ่มเสียเบิ่มพันล้านครับพี่น้องก็มาเบิ่งด้านหลัง เบิ่งด้านหลังเพิ่นมือเพิ่นผสมครับ นี่กระหลอดครับ เพิ่นผสมตั้งแต่วันที่19เดือนพฤศจิกายน65กำหนดคลอดเพิ่นกับวันที่19เดือนตุลา66ได้แล้ว
3 เดือนน้อยๆครับ
3 เดือนน้อยๆเนาะ
ครับผม
ครับ พี่น้องก็มาเบิ่งมาชมเอาน้ำพอสมบูรณ์ครับเพิ่นมีลูกตัวหนึงเนาะพ่อเนาะ
ตัวนึงครับ
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นี่เพิ่นเป็นสายใดพ่อ
เพิ่นเป็นลูกสาวแก้วขวัญเพิ่นเผือกครับแล้วออกมาเป็นดำครับ
ลูกสาวแก้วขวัญเนาะ
ครับผม
อ๋อครับ
4 เดือนกว่าๆครับ
พ่อเพิ่นเป็นควายเผือกเนาะ
เพิ่นเผือกครับแก้วขวัญครับ
แก้วขวัญครับ ได้จักเดือนก็พอ
ได้4 เดือนหน่อยๆนี่ครับ
ได้4 เดือนน้อยๆเนาะโอ้ลูกสาวเพิ่นงามครับ
ได้เลยครับ
ลูกสาวงาม มีขวัญหาบเงินหาบทอง
หัวโหนกดีครับ
ครับหัวโหนกดีครับแข้งขาเงาวสวย หัวโหนกหัวโน้นดีครับ สำหรับลูกสาวลูกที่ใดพอ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
ลูกที่สามในท้องครับ
ลูกที่สามในท้องเนาะ
ครับผม
ครับโคมแม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าไหร่พอ
อันเปิด77,000ครับ
77,000 บาท ก็ต่อรองได้แม่นบ่พ่อ
ต่อรองได้ครับเป็นตะถือครับเป็นตะเลี้ยงไว้ครับลูกก็ดีครับนี่
ลูกดีลูกตัวแม่เนาะ
ลูกหัวโหนกดีครับท้ายดี
ครับ
ข้อกระนาลูกเพิ่นครับ
ครับซื้อสองได้สาม
ครับที่สองได้สามครับ
ครับมีขวัญหาบเงินหาบทองท้ายดีครับสำหรับลูกสาวเพิ่นครับ
ครับ ครับลูกสาวสุดยอดเลยครับ
ครับ งามเลยครับพี่น้อง
ในท้องก็ดีครับ
ครับ ในท้องก็ ผสมกับเบิ้มพันล้านเนาะ
เบิ่มพันล้านครับ
ครับในราคา
77,000 บาทครับ
77,000 บาทครับ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับเอาอันย่างให้พี่น้อง
ครับ
เบิ่งนะครับพ่อ
อ่างดีครับ
ครับย่าง
อ่างสุดยอดเลยครับนี่
ครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่น
ครับท้องก็เริ่มม่งขึ้นมาหลายเติบแล้วครับ
ครับ ครับเบิ่งอัตลักษณ์ด้านหน้าก่อนพ่อ
ครับ เรื่องหนาครับ
ครับเบิ่งตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถึงน่องขาว
ครับผม ครับ
หัวโหนกหัวโนนดี
ครับครับอกเผาดีเล็บดีครับ
ครับเอื้อบักพร้าว ครับ
เล็บไงอ่างครับเพิ่นนี่สายอ่างครับ
ครับ ครับ สำหรับอ่างเนาะ
ครับ
ทรงลูกดีลูกสวย
ชมลูกสุดยอดครับเพิ่นนี่
ครับเอาหมุนเบิ่งลำตัวเพิ่นเนี่ยพ่อ
ครับ
ครับเบิ่งลำตัว
ตะกี้ก็บ่ได้หรอกครับเดี๋ยวนี้หญ้าอึดก็ค่อยก็ยับลงมาจักหน่อย
ครับ
ครับขันเจ้าน้อยหญ้าปงขายได้หลายครับนี่
ครับเบิ่งท้ายครับ
ครับสุดยอดแล้วครับ
เงาหางครับนมซีเต้า
ครับขาไงอ่างไงครับ
ครับ ครับอ่างครับสำหรับแม่นี่เนาะ
ครับผม
ครับ ครับ งามเลยซื้อสองได้สาม
ที่สองได้สามครับบ้านโดนก็ได้อีกแล้วครับนี่
ลู กตัวแม่เนาะ
ครับ
ครับ
ลูกเพิ่นคักครับนี่ครับ
ครับลูก
อยากหญ้าแห้งเพิ่นปล่อยมิ
ครับลูกก็สวยครับลำตัวดี
ครับกินแต่เฟื่องกับใบอ้อยครับ
ครับ ครับ
เพื่อลูกเพิ่นครับ
ครับเป็นตาไปเลี้ยงครับพี่น้องเห็นแล้วก็จังโทรมาหาพ่อสมบูรณ์อยู่บ้านฟังแดงครับ
ครับ โทรมาคุยกันแล้วครับมันต่อรองราคาครับ
ครับ
แบ่งปันพี่น้องทุกๆคนคือเก่าครับ
ครับ มีรถรับส่งบ่พ่อ
มีรถรับส่งครับ
จักกิโลพ่อ
ครับใกล้ไก่คุยได้บดครับใกล้ก็ได้ไกลก็ได้ครับ
ครับ
คุยกันสักก่อนครับ
ครับคุยกันก่อนเนาะ
ครับ
ครับ ครับตัวต่อไปเลยพ่อ
ครับ
ครับมาชมตัวที่โคมที่สองครับพี่น้องโคมที่สองแม่นี่ตั้งชื่อเพิ่นไปครับ
ชื่อว่าแม่วันใหม่ครับ
แม่วันใหม่เนาะเพิ่นเป็นสายใดพ่อ
ครับผม เพิ่นเป็นสายพัฒนาครับ
สายพัฒนา
ครับผม
มาเนาะ
ครับผม
ความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูง134 35ครับ
134 35ประกันตำนี้อีกเนาะ
รับประกันตำหนิครับ
ครับประกันตำนี้ครับ สถานะในท้องเพิ่นผสมแล้วบ่
เพิ่นมาท่านผสมครับลูกเพิ่นหัวก็ได้สิได้2 เดือนครับบ่ท่านขึ้นครับบ่ท่านเป็นสัตว์ครับ
ครับ
นี่ครับลูกเพิ่นลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
ลูกตัวแม่นี่ได้จักเดือนแล้วพ่อ
สิได้2 เดือนพอดีแล้วครับ
ได้2 เดือน
ครับ
เป็นลูกที่ใดครับ
เป็นลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
ครับผม
อ๋อครับ โคมแม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าใดพ่อ
เปิดไว้อัน67,000ครับ
67,000 บาทกับราคาเกษตรกรคือกันเนาะ
ครับ ค่าเกษตรกรต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับ มาเบิ่งสถานะในท้องเพิ่นยังบ่ทันผสมแม่นบ่
พระท่านผสมท่านเป็นสัตว์ครับใกล้แล้วล่ะครับ
ครับ ลูกยังน้อยอยู่เนาะ
ครับลูกยังน้อยครับอีกบ่โดนครับ
อีกบ่โดนเนาะ
อีกบ่โดนครับ
พี่น้อง ครับมาเบิ่งครับ
ครับ
มาเบิ่ง อัตลักษณ์เพิ่นครับ
ครับ ครับ ตาแต้มดีครับหัวโหนกดีครับ
เบิ่งครับ ตาแต้มชัดเจนครับ
ครับผม
แม่นี่มีขวัญซองทางหัวโหนกหัวโนนดี
หัวโหนก ครับหัวโหนกดีครับ
เขาอุ้มบา
ครับพุ่นนะครับเล็บใหญ่ครับ
ครับเล็บใหญ่เล็บน้อยกอดดี
เอิก ครับเอิกเผาก็ใหญ่ครับเพิ่นนี่
ข้าวก็ใหญ่ครับ
ครับ
มีกำไลหน้าหลัง
ครับผม
ครับหมุนจังหวัดเนี่ยพ่อหมุน
ครับมาพี่ลูกละ
มาด้านพี่ หมุนมาให้พี่น้องเฮา เบิ่งได้ชม
ครับ
ครับท่ายางท่าเดินครับ
ครับ
เบิ่งครับลำตัวครับ
ครับงามครับ
แม่ ลำโตอ่าง
เลี้ยงเป็นตะเลี้ยงครับเลี้ยงง่ายๆครับกินยาเบิดมือ
ครับกินยาดีเนาะ
ครับเบิดเท่านั้น
ครับเบิ่งครับพี่น้องครับเอาหมุนเบิ่งอ่านท้ายเพิ่นจังหวัดเนี่ยพ่อ
ครับมาพี่ลูกเบิ้งเบิ้งลูกเบิ้ง
เบิ่งท้ายเบิ่งนม
ครับ
เพื่อพี่น้องเฮาสนใจอยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอก
ครับ ครับท่ายดีครับ ท่ายดีนมดีครับ
ท้ายดีครับ
ลูกเดี๋ยวยัง
ท้ายดี
งามลูกเออ
ท้ายดีเงาหาง
ครับ
นมซีเต้าเนาะแข้งขาดีครับ
ครับ เป็นขาดีครับ
สำหรับ แม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
ครับ
เปิดเท่าใดก็พอ
เปิดไว้อัน 67,000ครับ
67,000 บาทเนาะ
ครับผม
ครับงามๆเลยครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำพอสมบูรณ์ ครับลูกตัวแม่ลูกก็สวยทรงลูก
ครับลูกดีครับ
งามครับ ลูก
ลูกคนเป็นหลานสาวกล้วยน้องบัวครับ
อ๋อหลานสาวกล้วยน้องบัว
ครับสีดอกเหล้าย่างดีครับ
ครับสีดอกเหล้า
ครับ
ครับเห็นแล้วก็จังค่อย
ซื้อเลยครับก็ฝนตกหญ้าปงมันนี่แพงเป็นจะนายครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ยังต่อรองได้หลายครับ
ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำพอสมบูรณ์อยากมาเบิ่งตัวจริงกับอยู่บ้านฟังแดง
ครับมาคุยกันเลยครับถือโทรมาคุยกันเลยครับ FC เมืองนอกเมืองนั้นก็โทรมาคุยกันครับแบ่งปันกันทุกคนครับ
ครับ ครับ ครับตัวต่อไปเลยพอ
ครับ
ครับมาชมโคมที่3ครับ
ครับผม
โคมที่3แม่นี่ตั้งชื่อเพิ่นไปครับ
แม่นี่ชื่อว่าแม่อัน สายแม่สายบัวครับ
แม่สายบัว
ครับผม
แม่สายบัวนี่เราก่อมาแต่ทางใดครับ
เราก่อนเป็นสายพัฒนามาแล้วครับ
สายพัฒนาเนาะ
ครับผม
ครับความสูงเท่าใดครับแม่
ความสูง133 34ครับ
133 34 ประกันตำนี้เนาะ
ครับ รับประกันตำนี้ครับ
ประกันตำนี้ทุกอย่าง
ครับ
เพิ่นมีลูกตัวหนึ่งบ่พอ
คนมีลูกตัวหนึ่งครับ
ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่คือกันเนาะ
ครับ
ตัวแม่นี่ได้จักเดือนแล้วครับ
ได้เดือนก็กลัวครับ
ได้เดือนกว่าๆเนาะโอ้โคนดีไว้สำหรับลูกสาว
ครับ ครับ ข้อหนาดีครับ หัวโหนกดี
ครับมีตาแต้มชัดเจนเนาะ
ครับ
ลูกสาวลูกที่ใดก็พอ
ลูกที่แรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องกลับมาเบิ่งมาชมบอกน้ำพอสมบูรณ์จัดมามีแต่ลูกตัวแม่
ครับ
สวยๆครับเป็นตาไปเลี้ยงครับ เปิดเท่าไหร่ครับพ่อโคแม่ลูก
แม่นี่เปิดไว้55,000ครับ
55,000 บาท
ครับ ครับ
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกครับ
ครับต่อรองได้อีกครับกับมาเบิ่งมาชมเอาครับ รับพ่อสมบูรณ์มื้อนี้จัดให้พี่น้องเฮา
ครับ ครับ
ในราคาเกษตรกรเนาะพ่อ
ครับต่อมาโทรมาเลยครับแบ่งปันกันคือเก่าครับ
โทรเข้ามาครับเบอร์
ไก่ไก่โทรมาเลยครับ
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
เบอร์โทรกับ065 01 01 505
065 01 01 505ครับ
ครับ
มาเบิ่งอัตลักษณ์แม่เพิ่น
ครับอัตลักษณ์ครับหน้าเขางามครับ
ตาแต้มชัดเจนครับ
ตาเตรียมชัดเจนครับ
สำหรับแม่นี่เขาสวย
ครับหน้าเขาสวยครับ
วงเขาใหญ่ดีครับ
ครับหัวกระโหนกดีครับ
หัวโหนกหัวโน้นดี
ครับ
มีขวัญสองทาง
ครับ
ครับปากใหญ่เนาะแม่นี่
ครับ ปากใหญ่ครับกินยาดีครับเลี้ยงง่ายง่ายครับเชื่อง
ครับ ข้อ ครับข้อสองอ่อง
เชื่องที่สุดแหละครับ
บอกเผาใหญ่
ครับเล็บใหญ่ขาใหญ่ครับ
ครับเอาหมุนเบื้องท้ายจักบาทนะพ่อ
ครับ
หมุนเบื้องท้ายเพิ่นเพื่อพี่น้องเฮา
ครับ
สนใจครับ
ครับ
เห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำพอสมบูรณ์ครับจัดไม้พี่น้องเฮา
จักน้อยถึงยานี่
ครับ
หนาเป็นตะไนแล้วครับนี่
มักแบบใด
ถ้าซ้ำนี่กินตะเฟียงก็ยังไข่แล้วครับ
มักแบบใดชอบแบบใดก็จังโทรมาหาพ่อเนาะ
ครับโทรมาคุยกันได้เลยครับ
เบิ่งเงาหางครับ
ครับ
หางเป็นพั่วนมซีเต้า
ครับ
ครับเอาหมุนด้านนี่มาอีกพ่อหมุนท่ายางท่าเดินพี่น้องเฮาเบิ่งครับ
ครับ ครับสวยงามหน้าเขาดีครับหน้าตาดีครับ
ครับเปิดโคมแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
ครับ
งามๆเลยเห็นเราก็จับจ้องมองหาเอา
ครับ
ครับ ครับตัวต่อไปเลยพ่อ ครับมาชม ตัวที่สี่เนาะพ่อเนาะ
ที่สี่ครับ
ตัวที่สี่นี่
ครับ
แม่นี่ตั้งชื่อเพิ่นไปครับ
ชื่อว่าแม่ขวัญครับ
แม่ขวัญ
ครับ
แม่ขวัญนี่เพิ่นเป็น สายพันธุ์ใดพ่อ
เพิ่นเป็นสายอันเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อเนาะ
ครับ เจ้าเนื้อครับอ่างเง่าครับ
อ่างยาวเนื้อหนังดีครับสำหรับแม่นี่
ครับ ครับ
ความสูงเพิ่นเท่าใดกับพ่อ
132 33ครับ
132 33สถานะในท้องเพิ่นมีหรือบ่พ่อ
ครับ เพิ่นผสมแล้วครับ
ผสมกับพ่อใดไว้ครับ
ผสมกับพ่อนี่ครับในใบครับเจ้าพายุครับ
เจ้าพายุมีใบ
ครับ
มีเอกสารเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องก็มาเบิ่งครับมีใบมีเอกสาร
ครับ
ครับเจ้าพายุครับเบิ่งด้านหลังครับ
ครับ
มาเบิ่งด้านหลังเพิ่นก็ผสมตั้งแต่วันที่3เดือน12 65ครับ
ครับได้3 เดือนครับ
ได้แล้ว ได้3เดือนเนาะ
ครับ3 เดือนหน่อยๆครับ
รับประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
รับประกันท้องครับ
รับประกันท้องสำหรับแม่นี่
ครับ
ท้องที่ใดพ่อ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่2ครับ
ครับผม
พี่น้อง ก็มาเบิ่งมาชมเอาสำหรับแม่อ้างใหญ่ๆครับ
ครับอ่างดีครับหนา
นะเบิ่งลำตัวเพิ่นครับเนื้อหนังดี
ครับ ลำตัวดีข้อดีครับข้อหนา
อ่าง ทรงลูกดีเนาะแม่นี่เนาะ
ทรงลูกดีครับ
ครับสำหรับแม่อ่างครับเบิ่งวันท้ายเพิ่น
ใช่ครับ
เบิ่งท้าย
มาพี่หลังมา ใช่ท้ายดีครับ
ท้ายใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
ท้ายใหญ่
เง่าครับ อ่างดีเง่า
ท้ายใหญ่เงาหางใหญ่นมสีเต้า
ครับ ครับ
สำหรับแม่ พันธุ์
ครับ
ใหญ่หนาๆครับ
ครับเขามาใกล้แสดงหนุนตาครับเพิ่นนี่
สาย ครับ ครับสายเพชรอุดรครับ
ครับผม
เบื้องด้านหน้าครับ
ครับนั่นหนากระตาแต้มดีครับ
ด้านหน้ากระตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนครับ
ครับ ครับ ครับปากไงครับเอิกเผาไง
ครับ
ครับพูด
ข้อสองอ่อง
ครับ
บอกเผาใหญ่เนาะ
ครับ
ครับ บ่มีตำหนิหยังเนาะพ่อเนาะ
มันมีตำนี้ครับแล้วก็ม่านชัดเจนครับ
ม่านชัดเจน
ตรวจท้องแล้วครับ
ตรวจท้องแล้วรับประกันท้องสำหรับแม่นี่
ครับ รับประกันท้องครับ
เอาไปบ่ผิดหวังเนาะพ่อเนาะ
บ่ผิดหวังครับลูกหนาเป็นตะไนครับ
ลูกหนาทรงลูกดี
ครับ
พี่น้อง
เปิดไว้ 57,000ครับ
ครับ
ต่อรองได้อีกครับ
ครับต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม
ครับเปิดอยู่ที่ 57,000 บาท
ครับ
ครับ
ตะกี้กับบ่อยู่นี่แหละครับราคาเพิ่น
ครับ
ครับ
เอาครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับ
ครับหางดีหางเป็นพัวดีครับ
ครับครับตัวต่อไปเลยพ่อ
ครับ
ครับมาชมตัวที่หาแม่นบ่พ่อ
ครับผม
ตัวที่หาแม่นี่ตั้งชื่อเพิ่นไปครับ
แม่ดอกอ้อครับ
แม่ดอกอ้อแม่ดอกอ้อนี่เราก่อมาแต่ทางไหนพ่อ
ครับ เราก่อกระสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อเนาะ
ครับ เจ้าเนื้อหูงอคือกันครับ
หูงอหูฟอนล่ำอัตลักษณ์เพิ่น
ครับผม ครับ
ครับ ความสูงเท่าไหร่ก็พอ
ความสูง134 35ครับ
134 35ประกันตำนี้เนาะ
กำกันตำนี้ครับ
สถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่พ่อ
เพิ่นผสมแล้วครับตรวจท้องแล้วครับ
กับพ่อได้ไป
ก็พอเก้ายอดครับ
พ่อเก้ายอดเนาะ
ครับมีหลายเดือนแล้วครับ
พ่อเก้ายอด มีใบมีเอกสาร
ครับผม
ผสม
ครับได้5 เดือนกว่าแล้วครับ
ครับผสมจริงเนาะพ่อเนาะ
สมจริงครับ
99ยอดครับ
ครับ
มาเบิ่งด้านหลังเพิ่นกับ
โอ้ยกำลังปลดแล้วครับ
ผสมตั้งแต่วันที่18เดือน9 6 5ได้แล้วอัน
ครับ 5 เดือนก็กลัวครับ
5 เดือนเนาะ
ครับผม
พี่น้องก็มาเบิ่งมาชมเอาสำหรับพอพัน99ยอดครับ
ครับ
สวยๆเลยสำหรับแม่นี่เป็น
สวยครับสวยหน้าตาดีครับ
ท้องที่ใดพอ
ท้องแรกสาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรก
ครับผม
รับประกันท้องเนาะแม่นี่เนาะ
รับประกันท้องครับตรวจท้องครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ
รับประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อย มี วิดีโอให้เบิ่งเนาะ
ครับ
มีวิดีโอครับ สำหรับแม่นี่งามๆเลยเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นโอ้อ่างเนาะแม่นี่เนาะ
ครับอ่างดีครับเง่าครับ
ครับ
หน้าตาสวยหัวโหนกครับ
ครับ ครับเบิ่งด้านหน้า
เบิ้งเลยครับเบิ้งหน้าตาเลยครับ
เบิ่งด้านหน้ากับตาแต้มชัดเจนเนาะ
ครับ ครับหน้าเขาก็ดีครับ
โอ้เขาสวย
สวยงามครับ
หัวโหนก หัวโหนกโน่น
ครับ
หัวโหนกหัวโน่นดีเนาะ
ครับแข้งขาใหญ่เอิกเผาใหญ่ครับ
ครับเบิ่งข้อสองอ่องเออบักเผาก็ใหญ่
ครับ
โอ้ สูงแม่นี่
สูงสุดยอดครับสูงเง่าครับ
ลำตัวดี ครับสูงยาวครับเอามุนเบิ่งท้ายจังบาท
เป็น แม่บอกได้ครับเพิ่นนี่
ครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
เอาไว้เอาแนวเอาเป็นพันธุ์ได้เลยครับแผลพัฒนาแล้วครับ
ครับ ครับเบิ่ง
ครับ
ท้ายครับท้ายดีนมซีเต้า
ครับ
ครับ ครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำพอสมบูรณ์ครับพี่น้อง
ครับ
ครับจัดมาแม่งามๆในราคาเกษตรกรเนาะพ่อเนาะ
ค่าเกษตรกรครับ
เปิดเท่าใดก็พ่อแม่น
เปิดไว้59,000ครับ
59,000 บาทครับ
ครับต่อรองได้คือเก่าครับ
ต่อรองได้อีกครับ
สุดยอดเลยครับนี่
ครับต่อรองได้อีกครับ
ครับตรวจท้องแล้วได้ถาลูกเลยครับ
ครับ ครับ งามๆเลยสำหรับแม่นี่
ครับเบิ่งนมเพิ่นก็ได้ครับ
แม่ท้องแรกครับ
ครับ
ครับแม่สาวท้องแรก
ครับสาวท้องแรกครับ
ครับกับนม
นมเริ่มจอแล้วครับ
สวยๆงามๆเลยครับนมน้อยๆสวยๆถ่ายดี
ครับ ถ่ายดี
ครับลำตัวดี
ครับลำตัวดีแข้งขาดีมัดครับเพิ่นนี่
ครับแข้งขาดีลำตัวตรง
ครับ ตัวตรงหน้าหัวโหนกดีครับ
ครับ
หน้าตาสวยงามเลี้ยงง่ายๆครับเพิ่นนี่
ครับ ครับกินยาดีเนาะ
ยาดีครับเลี้ยงง่ายครับจนว่าไม่อยากขายครับ
ครับ
จนว่าจะเอามาเปิด
ครับ ก็อยากปั่นพี่น้องเฮาไปเลี้ยงเนาะ
ครับ
ครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมตัวที่6เนาะพ่อ
ครับ
ตัวที่6แม่นี่ตั้งชื่อเพิ่นไปครับ
แม่นี่ชื่อว่าแม่หู้ครับ
แม่ฮู้เนาะ
ครับผม
แม่ฮู้นี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
เพิ่นเป็นสายพัฒนาคือกันครับ
สายพัฒนา
ครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูง133 34ครับ
133 34ประกันตำนี้เนาะ
รับประกันตามนี้ครับ
สถานะในท้องเพิ่นผสมแล้วบ่
เพิ่นผสมหลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้วเนาะกับพ่อได้ไปพ่อ
ครับ กับพ่ออันเป็นอันลูกเป็นลูกชายเก้าเจริญครับ
ลูกชายเก้าเจริญเนาะ
ครับผสม2,000ครับ ได้หลายเดือนแล้วครับตรวจท้องแล้ว ผสมจริงตรวจท้องแล้วครับ
ได้จักเดือนก็พ่อ
ได้ สิเข้า5 เดือนสิเข้า6 เดือนแล้วครับ อ้างแล้วครับ
ในท้องเพิ่นก็สิเป็นหลาน
เก้าเจริญครับ
เก้าเจริญเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับแม่พันธุ์งามๆเลย
ครับ
ครับ ความสูงเท่าไหร่ก็พอ
ความสูง133 34ครับ
133 34
ครับ
พี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อัน 52,000ครับ
52,000ราคาเกษตรกรเนาะ
ครับเกษตรกรครับตัวใหญ่ครับตัวนี้
ครับตัวใหญ่
ใหญ่เงา
ยาวอ่าง
ครับอ่างดีครับ
ท้องที่ใดพ่อ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองเนาะ
ครับ
ครับมาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นด้านหน้าครับมีตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาว
ครับ ครับ
บักพร้าวใหญ่
เผาใหญ่ขาดีครับ
คออ่องบ่มีปานใดเนาะพ่อ
ครับบ่ปานใดครับตาดี
ตาดีนี่
ครับแข้งขาขาวดี
ตาแต้มชัดเจนครับมีขวัญสองทางครับแข้งขาใส่ถุงเท้า
ครับ ครับ ถึงเท่าดีครับ
มีกำไลหลังครับข้อมูลเบื้องท้ายพ่อ
ครับ ครับเงาครับท้ายก็ดีครับ
ท้ายดีครับนมสีเต้า
ท้ายดีครับปุ่น
ครับนมสีเต้าสวยๆเลยอ่างสำหรับแม่นี่
ครับ อ่างครับใหญ่ครับถือพร้อมราคาประหยัด
ราคา
ยังต่อรองได้อีกครับ
ครับราคาถูกๆเนาะ
ครับผม
พอจัดมาให้พี่น้องเฮาได้ไปเลี้ยงกัน
ครับได้หลายเดือนแล้วครับถ้าเอาลูกแล้วครับสามแม่อยู่นี่ครับว่าจะได้ลูกวัสโตครับ
ครับ
ออกไล่เลียกันครับ
โทรเข้ามาเนาะพ่อ
ครับเอาแพ็คสามก็ถือแล้วไม่อีกครับเอาทั้งสาม
มาซาเบิดก่อนบ่
ครับ FC กับเมืองนอกก็โทรมาเลยครับเอาสามแม่ม่านนี่ราคาประหยัดลงมาอีกหลายครับ
ประหยัดถ้าไปสามตัวมันบ่พอ
ครับไปสามตัวครับถือลงอีกหลายครับ
ครับ
มีแต่ตัวผสมตัวดีบัดครับ
ครับก็ติดต่อพ่อเข้ามาเนาะ
ครับ
ครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาเนี่ยพ่อ
เบอร์โทรกับเบอร์9ครับ065
065
01
01
01
01
505
505ครับพี่น้องก็ติดต่อเข้ามาหาพ่อสมบูรณ์อยู่บ้านฟังแดง
ครับ ครับ
ตำบลฟางแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวเนาะพ่อ
ครับ
ครับก็เห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาจากได้ควายก็มาเบิ่งมาชมเอาครับ
ครับ
ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ครับ ครับผู้ติดตามครับผู้โทษมากให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยครับให้ห่างให้เมียมั่งมีสีสุขทุกคนนะครับ เด้อ ครับ
กล่าวคำว่าสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
ครับ